สวัสดีครับ Morning AEC กับเกษมสันต์เช้านี้จะพาไปนั่ง แอร์พอร์ทเอ็กซ์เพรส ที่มาเลเซียและก็ที่ฮ่องกง ที่ว่ากันว่าเป็น Airport Express ที่ดีที่สุดในโลกครับ เราไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียก่อนเลยนะครับ ค่าโดยสาร Airport Express ของมาเลเซียนี่อยู่ที่ 35 ริงกิต หรือ 350 บาทต่อคนนะครับ แม้จะซื้อหลายใบก็ไม่มีส่วนลดนะครับ แต่ยังไงก็ยังถูกกว่าค่าแท็กซี่ ทางเดินจากสนามบินจะไปขึ้นรถ Airport Express ที่นี่สะดวกนะครับ จะใช้บันไดเลื่อนก็ได้ จะลงลิฟต์ก็มีไว้ให้บริการ ตัวสถานีนั้นอยู่ใต้บริเวณอาคารผู้โดยสารเลยเดินสัก 2-3 นาทีก็ถึงแล้วครับ ส่วนนี้ครับบริเวณภายในที่นั่งเป็นแบบนี้ ที่วางกระเป๋าก็เป็นแบบนี้แล้วครับ ผมว่าอึดอัดไปนิดนึงสู้ของฮ่องกงไม่ได้ครับ จากสนามบินมาถึงตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์ใช้เวลา 28 นาทีเท่านั้นเอง พอถึงปลายทาง ถ้าเราอยากจะต่อรถบัส รถไฟ รถแท็กซี่ สะดวกหมดเลยครับ เพราะที่นี่เป็นศูนย์กลางการโดยสาร เอาละครับ ตอนนี้ผมจะพาไปลองนั่ง Airport Express ของฮ่องกงที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกนะครับ พอเดินผ่านด่านศุลกากรออกมา ป้ายเห็นชัดเจนเลยครับ วิธีซื้อตั๋ว Airport Express ของฮ่องกงนี่ง่ายมากนะครับ จะซื้อกับคนขายตรงนี้ก็ได้ หรือจะซื้อกับเครื่องก็ได้ ถ้ามาเป็นกลุ่มผมแนะนำให้ซื้อกับคนขายนะครับ ที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษชัดเจน ซื้อหลาย ๆ ใบนี้มีส่วนลดมากเลยครับ ค่าโดยสารของที่นี่ 360 บาทต่อคนต่อเที่ยวนะครับ ถูกกว่าแท็กซี่ 3-4 เท่าเลยทีเดียว นี่ครับบรรยากาศภายในรถไฟที่นั่งเป็นแบบนี้ที่วางกระเป๋าก็สะดวกสบาย มีสัญญาณไฟบอกเราตลอดเลยนะครับว่าถึงไหนถึงไหนแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะลงไม่ทันหรอกครับ พอลงจากรถไฟเนี่ยครับรถเข็นกระเป๋าก็จอดรออยู่แล้ว ช่างเอาใจผู้โดยสารจริงๆเลยนะครับ เวลาที่ใช้จากสนามบินมาถึงสถานี Airport Express ฝั่งเกาลูนนี่ใช้เวลาเพียง 17 นาทีนะครับ ถ้านั่งแท็กซี่ก็ใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีเลยทีเดียว จุดเด่นของสถานี Airport Express ของฮ่องกงนี่ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมการเดินทางนะครับ จะต่อรถไฟ รถบัส รถแท็กซี่ หรือรถส่วนตัวมารับก็สะดวกมากเลยครับ แต่ที่สำคัญที่สุดฮ่องกงเขารู้ว่าเวลาสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินแบบนี้นะครับ ยังไงก็ขาดทุนเพราะต้นทุนการก่อสร้างนั้นสูง เพราะฉะนั้นที่ฮ่องกงเขาจึงวางแผนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วกำไรจากส่วนนี้มาชดเชยต้นทุนค่าก่อสร้างทำให้สามารถคิดค่าโดยสารได้ถูกๆครับ เช่นเนี่ยครับเขาสร้างศูนย์การค้าใหญ่โต สร้างตึกศูนย์กลางการค้านานาชาติ สร้างคอนโดมิเนียมอีกนับ 10 ตึก ทั้งหมดนี้รถไฟฟ้าฮ่องกงเขามีหุ้นด้วยนะครับเขาเอากำไรจากส่วนนี้นะครับมาชดเชยค่าโดยสารให้ถูกลง ดู Airport Express ของเมืองอื่น แล้วหันมาดู Airport Link ของเมืองไทยแล้วกลุ้มใจนะครับ ลิงก์อยู่แต่ Airport ไม่ลิงก์กับอะไรเลย สวัสดีครับ